ส่วนเมื่อวานก็มีข่าวใหญ่นะครับ ที่นักข่าวเองก็ไปตามกันที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ครับ
การประชุมสภากรรมการของชุดมาดามแป้งนะ ที่เป็นนายกสบอลเนี่ยครั้งที่สี่ในปีนี้นะครับ
อืม
ก็ได้มีการหารือเรื่องสำคัญคือลิขสิทธิ์ไทยลีกในปีหน้า ตอนแรกมีสื่อมีโซเชียลที่มีการเผยแพร่มาว่าจะเป็นค่ายฝั่งของ True ที่มีโอกาสจะได้ไป
อืม
สูงนะครับ แต่ตอนนี้สุดท้ายกลายเป็นว่ามาดามแป้งบอกเปิดกว้างในการคุม เอ้ย ในการคุยกับหลายๆเจ้าที่สนใจในการจะ อ่า ยื่นข้อเสนอเข้ามา เพราะว่าเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็ทางไทยลีกด้วย จะเพิ่มเม็ดเงินเนี่ย ทางมาดามแป้งเขาก็มีการบอกว่า ทางเจ้าที่คุยมาเนี่ย ที่คุยไปแล้วนะครับ เรื่องของเงินที่ได้มา มันอาจจะยังไม่เพียงพอหรือว่าอาจจะยังไม่เหมาะสม ก็เลยจะเปิดคุยเจ้าอื่นด้วย
อืม ก็สรุปคือรู้ตัวเลขแล้วแหละ
ครับ
เพราะว่าไปคุยวันที่เจ็ดพฤษภา แล้วก็บอกว่าอีกสิบวัน
อืม
จะมีความคืบหน้าใช่ไหม
ก็คือเมื่อวาน
ตอนนี้ยังไม่ถึงสิบวัน เพราะว่าจริงๆมันสิบเจ็ดนะคือครบสิบวันหลังจากไปคุยกับทาง
อืมอ่า
True Vision ปรากฏว่าสัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ยผมจับสังเกตเนี่ยก็อย่างที่ปั๊บบอกเลยคนที่ไปที่หน้างานเนี่ย
อ่า
ประโยคมันชัดอยู่แล้วแหละว่าน่าจะรู้ตัวเลขแล้วแหละ
ครับ
เพียงแค่ว่ามันเปิดเผยไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันจริงๆมันต้องเป็นความลับทุกอย่างแหละ
อืม
ทั้งไปคุยมาหรือแม้แต่ยื่นซองประมูลเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเป็นความลับ
อืม
นะครับ เว้นเสียแต่ว่าคนที่ได้แล้วแล้วประกาศ
อืม
คือได้แล้วจริงๆอ่ะประกาศเนี่ยโอเค แต่ถ้าเกิดปิดว่ากี่บาท อันนี้ก็ไม่ไม่สมควร เพราะว่า
อืม
ชุดก่อนๆที่ทำอ่ะ ถ้าคุณบอกว่าแฟร์จริงก็ต้องเปิดเผยตัวเลข ไม่ใช่แบบว่ามาบอกว่าคนนี้ได้ แต่ว่าไอ้คนที่เขาแพ้เนี่ย เขาก็อยากรู้ว่าเขาแพ้เท่าไหร่
อืม
ถูกไหมอ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สมาคมชุดนี้ต้องทำ
ครับ
นะเพื่อความโปร่งใสทั้งการประมูลไม่ใช่ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดด้วยเสื้อพงเสื้อผ้าหรือสปอนเซอร์ต่างๆอะไรเงี้ยที่มีการประมูลอ่ะมันต้องแจ้งแบบนั้นคือแจ้งคนที่ได้แหละได้เท่าไหร่
อืม
เดี๋ยวคนที่เขาแพ้เนี่ยเขาจะรู้เองว่าเขาใส่ไปเท่าไหร่
อืม อืม
อ่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่มันต้องต้องชัดเจน เพราะว่าองค์กรนี้มันคือองค์กรที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไร
ครับ
นะครับ โอเคแหละของไทยลีกอ่ะมันใช่ แต่ว่าตอนตอนนี้ในหมวดของสมาคมเองเนี่ยมันต้องบริหารจัดการนะเพื่อให้เกิดความเสมอภาค ก็เท่าที่ดูเนี่ยบอกว่าแย้มไปมันก็คงไปที่หนึ่งก็คือ เอ เอส นั่นแหละแต่ว่าทาง
ครับ
เอ เอส จะให้เท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องวัดใจละ เพราะว่าตัวเลขเดิมถ้าได้จากทาง True Vision มาเนี่ย ผมว่าก็น่าจะเป็นตัวเลขที่น่าจะน้อย น้อยประมาณนึง
พอจะบอกได้ไหม คิดว่าประมาณการหรือว่า
ผมว่ามันไม่เกินสามร้อยหรอก
อืม
คือถ้ามันเกินสามร้อยอ่ะผมว่ามันแทบจะจบแล้ว แต่ถ้ามันเกินสามร้อยในมุมผมอ่ะ
อืม
จริงๆอ่ะมันก็ควรจะต้องเปิดกว้างอยู่ดี เพราะว่าอีกเจ้าหนึ่งอาจจะจ่ายก็ได้ก็ได้สามสามร้อยสี่ร้อยถูกไหมมันก็ต้องคุยกันเพื่อให้ได้สิทธิประโยชน์กลับมาที่ส่วนกลางมากที่สุด
อืม อืม
เพราะว่าการมาดำเนินงานของคุณนวลพรรณเนี่ยไม่ได้มาดำเนินการเพื่อตัวเองถูกไหม
อืม ครับ
มาทำเพื่อส่วนรวมของสโมสร ก็ต้องเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมของไทยลีก ดังนั้นผมว่าที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยเขาน่าจะคุยกันในห้องแล้วว่าสรุปแล้วตัวเลขมันมาเท่าไหร่
อืม
แล้วทุกสโมสรคงเล็งเห็นแล้วว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเอางี้ไหม ลองคุยกับ เอ เอส อีกเจ้าไหม ซึ่ง เอ เอส เนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกมาให้ข่าวหรอกว่าเขาสนใจ เขาอาจจะบอก นักคนนักข่าวอะไรมาบ้าง แต่ว่าเขาไม่ได้แบบออกมาออกข่าวว่าเขาสนใจหรอก มันก็น่าเกลียดใช่ไหมในมุมของคนจ่ายตังค์ว่าทำไมต้องมาบอกว่าตัวเองอยากได้
อืม
แล้วถ้าบอกว่าอยากได้ทางสมาคมไม่ไปคุยก็อ้าวกลายเป็นว่าขายได้อีกใช่ไหม แต่วันนี้เนี่ยผมว่ามันชัดนะครับ อย่างข่าวที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้เอ่ยชื่อของคุณเนวินใช่ไหม แต่พอข่าวที่ใส่เพิ่มมาตอนที่แจกให้กับสื่อมวลชนอ่ะ อันนี้คือคนที่ไม่ได้ไปอาจจะไม่รู้
ก็
แต่คนที่ไปอ่ะจะรู้ว่าในบทสัมภาษณ์ไม่มี
ตอนสัมภาษณ์ก็ถามกันแหละ เจาะไปเรื่องของไทยลีกอ่ะ
อืม
เขาก็ไม่ได้พูดชื่อเนวินนะครับ
ใช่
แล้วก็แค่บอกว่ามั่นใจว่าฤดูกาลหน้าเนี่ย ทีมในไทยลีกจะได้เงิน อ่า มากกว่าปีเนี้ย ปีฤดูกาลเนี้ยแน่นอน
ใช่
อย่างที่หนึ่งเนี่ย
อืม
ฤดูกาลเนี้ยอย่างพวกท่าเรืออะไรก็ไม่ได้ไง เขาไม่ได้เอาไง
ก็ใช่ที่ที่มันถึงที่มันถึงเจ็ดล้านบาทก็เพราะว่าสามทีมอย่างบุรีรัมย์ท่าเรือ
อ่า บุรีรัมย์บีจี
บี จี อ่ะไม่เอาเงิน
ใช่ครับ
คือไม่เอานี่คือไม่เอาสักบาทเลยนะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ให้เงินตัวเองมาด้วย คือให้เงินใส่เข้ามาเนี่ย
อืม
เอ่อ บี จี เนี่ยสิบห้าล้าน
ครับ
ท่าเรือรู้สึกว่าจะสิบล้าน เท่ากับทางบุรีรัมย์
ครับ
นะครับ แล้วตัวเลขทั้งหมดเขารวมมาแล้วก็เป็นทั้งหมด เท่าไหร่ สามสิบห้าล้าน
ครับ
อ่ะตีเท่านี้ประมาณสามสิบห้าล้าน สามสิบห้าล้านคุณก็ไปไปหารคูณกับพวกได้ไปทั้งหมดสิบสามทีม
อืม เขาบอกว่าได้เจ็ดล้านใช่ไหม ไทยลีกหนึ่งเนี่ย บอกว่าปีหน้าเนี่ย
อ่า
ขอฟันธงเลย การันตีเลย บอกอย่างมั่นใจว่าจะได้มากกว่าเดิม มันก็ต้องได้มากกว่าเดิมดิเพราะว่ามันมีเรื่องของลิขสิทธิ์ที่จะ
อืม อืม
จะขายอย่างนั้นนะ
มันต้องได้มากกว่าเดิม เพราะว่าสามทีมนี้ก็ต้องเอาด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหม คือจะมาช่วยไม่ได้แล้วแล้วก็เงินจากปีที่แล้วมันก็เห็นอยู่เดี๋ยวเพิ่งจบไปเนี่ย
ครับ
คือกระแสตอบรับจากแฟนบอลที่บอกว่า เฮ้ย ทำไมไม่ทำแบบนี้ แบบนี้ พอวันนี้มีแพลตฟอร์มทุกช่องทาง ผลที่ออกมาก็ถือว่าน่าผิดหวัง
ใช่ครับ
อันนี้พูดตามตรงนะครับก็เห็นใจสโมสรแหละ
อืม
คือแต่ละทีมก็ทำการตลาดไม่เป็น
ครับ
ทีมใหญ่เขาอยู่ได้ เขาก็เอามาขายพ่วงกับเสื้อ
อืม
บางทีมเขาก็ทำแพ็กเกจไปลงในพวกแอปออนไลน์ แล้วก็ทำลดราคาให้แฟนบอลเขาซื้อแพ็กเกจห้าร้อย เขาก็ไปบวกเงินที่จ่ายเข้าไป เขาก็เอาแพ็กเกจออกมาในราคาถูกมาขาย ก็ไม่ต้องจ่ายห้าร้อย บางคนก็จ่ายสามร้อยกว่าบาทอะไรก็ว่าไป แต่ว่าทีมอื่นๆอ่ะ ที่เป็นทีมระดับที่ไม่ใช่สามทีมเนี้ย
อืม
คือเขาแทบไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำเลยเออ
ไม่มีเลยอะไม่มีเลยจริงๆ
นะครับ
อย่างท่าเรือเขายังก็ ก็ทำ ทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะเขามีโค้ชที่เขาไปเอามา ไปซื้อมา เขาก็แจกพร้อมกับไอตอนซื้อเสื้อบอลต่างๆ ซื้อตั๋วปงตั๋วปีเนี่ยเขาก็ทำแพ็กเกจออกมานะครับผม
อืมอืม ใช่ใช่ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ